เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอานันท์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีนำนางสาวชลิตาชมเกตแก้วจากหน่วยวิจัยโรคเขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลผู้ได้รับทุนสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพณ Trinity College Cambridge สหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นางสาวนภสิริพุทธันบุตรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายประนัยเดชเฮงสวัสดิ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายปิยวัฒน์คันธโกวิทคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสรุตชาววณิชคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล นายเศรษฐนันท์จารุเกษมกิจคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องเพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขของประชาชนซึ่งการทำหมันสุนัขถือเป็นการคุมกำเนิดถาวรช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ได้ดีที่สุดและลดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในการนี้ทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์และทรงให้ยานำสลบและยาสลบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือดโดยทรงพิจารณาตามความเหมาะสมของสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดวันนี้เป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกที่เข้าสู่วัยอายุหนึ่งปีเพศเมียน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดทำหมันและสุนัขพันธุ์ผสมชื่อฟูฟูอายุแปดปีเพศเมียน้ำหนัก แปดจุดแปด กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคมดลูกอักเสบ สำหรับวิสัญญีสัตวแพทย์ถือเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัดเพื่อทำให้สัตว์ป่วยสลบไม่รู้สึกตัวแต่ยังยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆทั้งทางร่างกายและสภาวะจิตใจ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คนเพื่อสร้างความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีให้แก่ประชาชนตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อรณรงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย